ระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของน้องลูกแก้วพาปัง งวดประจำวันที่ สาม พฤศจิกายน สองห้าหกหก แนวทางลาวพัฒนาวันนี้วิ่งรูด สี่ กับ ห้า ฟัน สี่ เจาะ สี่สอง สี่ห้า สี่เก้า ห้าสอง ห้าเก้า และ เก้าสอง ชุดสี่ตัว สอง เก้า สี่ ห้า ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยน้องลูกแก้วพาปัง
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ